สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่สนามบินดอนเมืองนะครับ น้องปามโชคดีนะครับ บริษัทของเจ๊แต้วนะครับ ให้น้องงาให้น้องปามไปดูงานที่เชียงใหม่ แล้วก็ได้เที่ยวด้วย มีบัตรสองใบพร้อมโรงแรมนะครับ พร้อมโรงแรมพร้อมที่พักนะครับ ตอนนี้เรามาถึงสนามบินแล้ว สักครู่นี้เอง เดี๋ยวน้องปามไม่รู้เดินไปไหนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นี้ เดินไปหาน้องปามก่อนกำลังจะหาอะไรกินข้าวหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะหาอะไรกินข้าวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้างล่างนะครับ ให้ดูข้างล่างเมื่อเช้านี้ฝนตกนะครับเมื่อเช้าฝนตก อากาศเลยไม่ร้อนเท่าไหร่ น้องปามไปไหนหรอวะ น้องปามไปไหนอ่ะอ๋อน้องปามไปไหนแล้ว น้องปามไม่รู้ไปไหนแล้วน้องปามไม่รู้ไปเดินไปไหน เดี๋ยวรอน้องปามก่อนนะครับ น้องปามไม่รู้ไปไหนวันนี้ได้ไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับใครที่อยู่เชียงใหม่รู้จักทักทายได้นะครับ ทักทายกันได้ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่กันนะครับ ไปเชียงใหม่ ขอบคุณคุณเจ๊แต้วนะครับ ที่ให้โอกาสน้องปามไปดูงานที่เชียงใหม่ แล้วก็ได้ไปเที่ยวเชียงใหม่ แล้วก็จองโรงแรมอะไรให้พร้อม มีรถให้ใช้ตลอดนะครับ ที่เชียงใหม่ มีรถบริการให้ด้วยนะครับ นานๆจะได้ฟุกทีหนึ่งที่จะได้เดินทางไปเชียงใหม่กัน เออน้องปามทำไมช้าน้องปามไม่รู้ไปไหนน้องปามไปไหนวะไม่รู้น้องปามเดินไปไหนแล้ว หายไปเลยอ๋อนี่ไปห้องน้ำแล้วเดี๋ยวขอรอสักครู่นะครับ กินก็ต้องกินข้างนอกนี่นะ
ข้างนอกนี้ก็ไม่ไหว
หรือจะเดินข้างในดูอ่ะ
ให้ดูข้างนอก
ไม่รู้อ่ะ มันมีข้างหน้าตอนนั้นมีแม็กอะไรเปล่าล่ะ
ฝั่งนี้ไม่มีอ่ะ
ไม่มีหรอ
ตรงนี้ร้านปิดหมดเลยเหรอ
เออ แต่ต้องไปฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นรู้สึกร้านค้าเยอะกว่าใช่ป่ะ ฝั่งนู้นร้านค้า ฝั่งนู้นร้านค้าเยอะเห็นป่ะ เนี่ยปาล์มร้านนี้มีป่ะ
มันไม่หมดแหละถ้าจะกินน่ะ
นี่ครับข้างล่างนะครับข้างล่าง ข้างล่างนะครับข้างล่างข้างล่าง เฮ้ยซับเวย์อะปาล์ม ซับเวย์ซับเวย์ มีร้านขายของอยู่ข้างบน ซับเวย์ เฮ้ยปาล์มใช่ป่ะทำได้
เออ
สองที่เลยนะปาล์ม
ซื้อกิน
เออเอาไงอะ
เดินไปข้างนอกเบอร์เกอร์คิงไงเบอร์เกอร์คิงเบอร์เกอร์เจไง
ตอนนี้เรามาเดินดูร้านอาหารนะครับ นู่นไอ้ปาล์มข้างหลังนู่นก็มีว่ะ อุ้ย ไก่ย่างดอนเมือง กินแล้วหัวใจเต้น เมื่อกี้ข้างล่างมีแบ็คแคนยอนด้วยว่ะ
เอออร่อยไม่อร่อย
อ้าวพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
พูดตรงๆเลยล่ะ
นี่ ไม่เกรงใจกูถ่ายเลย เสียหายเข้าหมดเลยเนี่ย
ไม่เคยพูดงง มีคนพูดด้วยเหรอตรงนี้
เฮ้ยอเมซอน วันนี้ยังไงมีน
เบอร์เกอร์เจเนี่ย
ไหน เนี่ยไปเออเบอร์เกอร์เจว่ะ
นี่ก็มีในนี้มีร้านเจนะเข้าไปดิ
เฮ้ยมีร้านหลายร้านเลยนี่ มีร้านอาหารเยอะนะครับในนี้ เย็นตาโฟ
นี่คุณคุณจังอันนี้แมคโดนัลด์ก็อยู่ข้างหน้าสิพง
เออเชฟเอ้ยไม่มีแล้วดิ
มันปิดปะ มีแม็กนะแต่มันปิดเปล่าเนี่ยร้านเจเราไม่เคยกินร้านมังร้านมัง อยากกินเบอร์เกอร์ไหมล่ะ
เดี๋ยวข้างหน้าเปล่าปั๊มนู่นไง
อยากกินเบอร์เกอร์
แล้วแต่อะไรก็กินไปเหอะนี่ไง เอ็ม เค เว้ยปั๊ม
เดินมาเดินตรงนี้
ไม่ก็เดี๋ยวทุกคนเดินตรง เอาตกลงไปไหนเนี่ยแมคโดนัลด์เหมือนกันแมคโดนัลด์แล้วเนี่ยข้างหน้าแมคโดนัลด์ ถึงแล้วแม็กแม็กแม็ก
ปิด ปิดปิดปิดกลับเลยกลับเลย
เอ้า กำเวียน
ไปไหนนะกลับเลย
เดี๋ยวดูก่อน
ในนี้ผมมีอาหารเจเพราะในนี้อาหารถูก
โอ้อาหารถูกเลยเหรอแน่ใจหรือเปล่าเขาต้องซื้อคูปองเปล่าเห็นข้างนอกมีคูปองนี่
เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวไปดูก่อนถ้ามีอะไรจะซื้อค่อยออกมาแลกคูปอง
แล้วคูปองเขาใช้ได้ไม่ได้นี่ ลำบากนะปาล์ม ใช้พวกนี้กินด้วย ตอนนี้เราอยู่สนามบินดอนเมืองนะครับ รอเวลาที่จะขึ้นเครื่อง เพราะเครื่องออกเที่ยงห้าสิบนะครับ ก็เลยจะมาแวะทานข้าวกันก่อน เดี๋ยวดูเบอร์เบอร์เกอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวนึงนะครับ ว่าเบอร์เกอร์นี่ แบ็กกิ้งเบอร์เกอร์เหรอแบ็ค แบ็คเกอร์เออแบ็ค เบเกอร์คิงเหรอ มีเปล่าเอ่ยดูดีๆดิ ปาล์มปาล์ม ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูบิ๊กบี้คิงก่อน เดินไปดูบิ๊กบี้คิงกัน แล้วก็ นี่ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
เดี๋ยววางก่อนเดี๋ยวไปวางของก่อนเดี๋ยวบอก หนักมาก
ตอนนี้กำลังเดินหาอะไรจะหาอะไรกินนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินจะเดินหาอะไรกินนะครับหาอะไรกิน แต่จริงๆก็ไม่หิวหรอกก็จะไปถึงเชียงใหม่ไปกินที่เชียงใหม่ก็ได้นะพูดถึงอะ
ก็ใช่ไง
ดูก่อนนะถ้ามีกินก็กินถ้าไม่มีกินก็ไม่ต้องกินนะเพราะแป๊บเดียวเองชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้ว
ไม่มาอยากกินน้ำกินน้ำ
เฮ้ย บามไม่มี ต้องกินเนี่ยดีกว่า ตอนนี้เรามา จะมากินบีบีคิงนะครับ จะมากินร้านบีบีคิงกัน
อันนี้สิไม่ใช่ของ
เขาบอกอบอ้าวนะครับอบอ้าว อบอ้าวมากเขาบอก ที่แรกบอกให้มานั่งนี่ก็ไม่นั่งครับ บอกให้มันมานั่งก็ไม่มานั่ง ดูครับดูครับทำเป็นเกิดนะครับทำเป็นเกิด เนี่ยครับที่สั่งมากินนะครับสั่งมากิน สั่งบิกกี้ครีมมากินนะครับ เอาเอาน้ำตาลอะไรไหมด้วย บ๊ายบายพอก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยถ่ายกันใหม่นะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย